วันนี้ฟางพามาส่งมอบรถให้กับพี่จี๊ดของเรานั่นเองนะคะ เป็น Toyota Vios 1.5G ปี 2019 นะคะ เรทผ่อนเพียง 2.99 เท่านั้นเอง ใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษ
คือเรทรถใหม่นะมันจะสูงกว่าตรงที่แบบว่าเราไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นเราต้องการรถที่เอาผ่อนสบายๆและต้องการรถที่โอเคอยู่เพราะเราไม่ต้องการอะไรที่มันเยอะเพราะอยากได้รถวีออสอยู่แล้วเพราะมันประหยัดเรื่องไม่มีอะไรมาก
แล้วคันนี้ตอบโจทย์ไหม
คือโอเคตอบโจทย์เพราะใช้อยู่แล้วคันหนึ่ง
พี่จี๊ดอะคุยมาสามเซลล์แล้ว
ใช่ใช่ใช่คุย
ไม่มีที่ไหนตอบกลับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเซลล์ฟางดูแลดีกว่า
ใช่ถูกต้องเพราะว่ามันอะไรอ่ะขี้เกียจไปอะไรยุ่นวายเยอะแยะคือคุยแล้วมันจบก็คือจบเลยคือไม่ต้องพูดกันมาก
นะคะ ใช่
คือตามการซื้อขายหรือการทำธุรกิจอะไรอย่างถ้าคุยแล้วมันคุยง่ายๆคุยแล้วจบโอเคมันจบเลยโอเคครับ
เนี่ย สำหรับพี่จี๊ดเนี่ยฟางบอกได้เลยนะคะไม่ยุ่งยากเลยขอแค่ให้ความเข้าใจ
อืม
นะคะตอบได้ถามได้
อืม
มีข้อมูลให้
ครับ
ใช่ไหมคะ
รถดีรถไม่จมน้ำอะไรเงี้ยให้ได้หมดถ้ารถจมน้ำก็คืนเลยรถไม่จมน้ำรถอะไรเงี้ยโอเคได้หมด
ฟางขออธิบายเคสนิดนึงสำหรับเฮียจี๊ดของเรานะคะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะพวกอะไรนะพี่
ขายลูกชิ้นขายส่งลูกชิ้น
ขายส่งลูกชิ้นตลาดล่างบางปะกงนะคะร้านเฮียจี๊ดขายตั้งแต่ตี
อยู่ท้ายตลาด คุณครับ
3ถึ
6 โมงถึง10 โมงเช้า
ง 10 โมงเช้านะคะราคาดีคุณภาพแน่นอน
ครับของใหม่ของชัวร์แน่นอนของไม่ดีไม่ขาย
นะคะ นะคะสำหรับวันนี้ฟางต้องขอบคุณพี่จี๊ดมากๆเลยนะคะที่ให้เซลล์ฟางได้ดูแลเคสนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณจ้า จ้าขอบคุณครับสวัสดีครับ